นะคะทุกคนมาพบมาเจอกันเช่นเคยกับตุ๊กติ๊กกินแซ่บนะคะ วันนี้เราจะมาลองตำลูกชีส ใส่ข้าวโพดใส่ถั่วใส่แครอทดูถั่วคั่วใหม่ๆเลยนะคะ เพื่อนๆมันจะหอมกลิ่นถั่วมากเลยนะคะ รสชาติก็เหมือนเราตำไทยนั่นแหละค่ะ ก็ใส่ปลาร้าใส่น้ำปลานะคะ ทุกคนก็ตำเหมือนเราตำส้มตำนั่นแหละค่ะ ไปเลยนะคะ ทุกคน ลูกชิ้นมันก็จะเป็นแบบ หนึบๆนะเพื่อน อร่อย ใส่ข้าวโพดเยอะไปหน่อยฝักหนึ่ง <laughs> นี่ไงลูกชีสเพื่อน เห็นเขาตำก็เลยลองเอามาทำดูเพื่อน เครื่องปรุงก็เหมือน เราปรุงเราตำส้มตำนั่นแหละค่ะทุกคน แล้วแต่เราชอบรสไหนรสหวานรสเปรี้ยวรสเค็มนัวอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แต่ของเราตำเราให้ออก3รส ทานกับผักสลัดคอสเพื่อน เจอบางลูกก็จะแข็งๆบางลูกก็จะนิ่มๆอ่อนๆ ใส่ถั่วฝักยาวด้วยเพื่อน อร่อย มะเขือเทศเพื่อน อยากใช้มือเด้ <laughs> บางลูกก็ นิ่ม ใช้มือเพื่อน <laughs> มันไม่อร่อยเหมือนใช้มือนะทุกคน แครอทเพื่อน ตำแครอทแทนเส้นมะละกอก็อร่อยนะคะเพื่อนๆทุกคน อันนี้ใส่ปลาร้านิดนึงค่ะเพื่อน ตำให้ออกเหมือนแบบตำไทยนะคะ ตลาดคอส เดี๋ยวเที่ยวหน้าตำใหม่แล้วเอาใส่ กุ้งสดด้วยนะเพื่อน กุ้งสดผสมกุ้งลวก ชวนพี่สาวกินด้วยก็ไม่มา นอนอยู่ข้างหลัง <laughs> เป็นเขิน โอ้ เสียงรถไถเพื่อน จะไปต่อหลังใหม่นะคะ เพื่อนๆทุกคน ก็ขออำพาลาจากในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่มารับชมวิดีโอช่องน้อยๆช่องนี้ของตุ๊กติ๊กกินแซ่บนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แถมค่ะ